เออเพนั่น
แล้วไปหาขุดเมีย
ใส่เบ็ดแต่มื้อเนี่ยโอ้กันใจหัวครับพี่น้องครับ
โอ้ย
ต้องปิดต้องปิดครับพุ่นนะครับไหลน้ำไหลลงครับ นี่เจ้าสิเป้งน้ำออกคือยังไง
โอ้หน่อยไก่ของหน่อยอยู่
อืมเขายังไงยืนบ่
ครับผม
ปิดก่อนนะปิดก่อนนะ
อืมพี่กัน
ปลาไหลปลาข้อแล้วมันมุน มุนจนหูใหญ่แล้ว
อืม
มีบ่เนาะขี่กระเดียน
วาย
อ้าวกดเบิ้งเอา
ลงทุนลงแห้งไปนี่เราไม่ไหนเนาะ
ตอนนี้ก็มาหาขี่กระเดียนไปใส่เบ็ดนะครับเนาะ นี่นะครับช่วงหน้าฝนครับ ขี่กระเดียนมันอยู่กับโพนนะครับนี่ครับอยู่กับโพนครับผม
นี่ใส่ นี่อยู่พ้นบ่ โอ้
โพนครับ
นี่ครับอยู่กับดินสิครับ
ไอ้เช่นกันมันก็หาอยู่ครับ
ดินเหนียวๆนะครับ
นี่จะเอามือควักเบิ้งนี่อยู่นั่นนะขี่กระเดียนนะมึงนั่นนะ นี่นะครับเล็กตัวแล้วไอ้
โอ้ยหลายตัวแล้ว
เบ็ดเท้ามันเท่าไหร่วะ
เดี๋ยวเขารอหาซิบ
ร้อยห้าสิบวะ
ครับผม มึงเลือกพี่น้อง
เอาอันตามได้สุกน้ำแข็ง <laughs> มือหนูจะหักเนี่ย อ๋อเดี๋ยวเบิ้ง นี่ครับวิธีการเอาขี่กระเดียนครับ
นี่เบิ้งครับนี่ย่อยๆนี่ครับ
คือว่าน้ำตอนนี้น้ำมันมันขวมมันยังแล้วครับขี่เดียนมันจะหาที่สูงอยู่เนาะ
ขี้เดือนครับ อืม นี่เลยครับ นี่ขี้เดือน
เออพูดละ
เออนี่ตัวเนี้ย
อ่าเนี่ยอยู่ไหนเนี่ย
นี่ดิ
เออ
เออขี้เดือนอยู่นี่
ในก้อนที่เจ้างัดออกมาเนี่ย
นั่นละนี่ดิ ยังมีอยู่ครับนี่ ยังเห็นอยู่ ขี้เดือนอยู่สิโอ้คู่อันกองงัดออกมานี่ครับ
ปิดไหม
ใจเย็นๆครับใจเย็นพี่น้อง นี่ยังครับ
พูดแล้วครับ
นี่ยังครับ
นี่ครับเอาไม่ยากครับขี่เดียนครับ
ขี้
เขาเรียกว่าขี่กระเดียนพ้นเนาะ ไส้เดือน
ขี้ไก่เดียน
ไส้เดือนพ้นไส้เดือนพ้น
นี่ครับ
ตัวไม่ใช่นะครับ วันนี้ออกมาเนี่ยมึงนะมึงนะ
นี่ นี่
มาวันนี้เขามาไงกันน้ำกันกันมา
นี่เออ
มา
เป็นร้อยห้าสิบ
มาจะเต้
สองเด้งสองเด้ง
พออยู่บ่พี่เนี่ย
ว้ายเพี่ยนี่เลี้ยงไง
ตัวบ่ใหญ่เนาะไอ้เนาะตัวน้อยเนาะ
อาคีเดียนพ้น
มันบ่ทันใหญ่เนาะ
พีเดียนพ้นเป็นสี่ครับลักษณะนี้
เออครับผม
เป็นตัวซ้ำนี่สั่นซ้ำนี่ยักษ์นี่
พี่ ครับ
ยักษ์ซ้ำนี่
ตัวบ่ใหญ่เนาะ
ใส่ใส่ใส่ปากคือว่าใส่ปากใส่กบคือว่าใส่เครื่องโตนะครับ
โอ้ยใส่เบ็ดโตรถ
เนี่ยใส่คือโตเลยครับ
อืม อืม
เอาเกาะกลางนี่ครับดินนาว นาวถ่ายนาว
อืม
นาว
ลองเบิ่งเสร็จแล้ว
อืม ครับ
กบอ่ะ
ครับกบก็ได้
เกี่ยวกับได้
ทนนี่เนี่ยครับทนนี่
ก็ได้
หลายตัวสามร้อยตัวหมดเลยเนี่ย
โอ้ มันบ่
อืม
ป้าน้ำผัดโตเนาะ
วายพุ่น พุ่นนะพุ่นนะ
ครับโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปใส่กันเอ้า
อืม คุณละเป็นสามร้อยพุ่นแล้วเนาะนี่เป็นร้อยนี่นี่
อืมขี่ไก่เดียนพ้น
ซ้ำเนี่ย วายขี่กันเดินพ้น
ไส้เดือนพ้นไส้เดือนพ้น
มันอยู่ มันมันมันหนีน้ำคือแบบหาพ้น
ครับครับ
ครับ ไอ้
พักแท้ซื้อใส่เบ็ดเจ้าไหม
อืม อืม นี่ก็มัดต่อ
พาไปใส่เบ็ดเด้อพี่น้องเด้อ
มัดมัด
โอ้ศิลปินมาใส่เบ็ด
อืม
ศิลปินเลี้ยงหมู
อืม
คุณแล้ว
น้ำกันด้วยล่ะ
ไปเริ่มจากไหนพี่เอาข้างล่างก่อนบ่
ข้างล่างก่อนเลย
ข้างล่างก่อนแล้วเขาจังมาใส่ข้างเทิงเนาะ
แมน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 ข้างล่างก่อน
คุณนะครับปลาเขาครับผม ครับ ดินนาวๆเลย
ขี่กระเดียนไอ้โคน
ครับผม
เพิ่นจะดินสิครับ
แบกแบกหยากไหมพี่เบ็ดทอดสันไหม
อืม อย่างนั้นนะ
แบกหยากจังเลยนะ เห็นละเสียบรถเอาจมจมรถ ไปใส่ไปเรื่อยๆครับ
ดินหนาวหนาว เสียบหลังนะครับ
ใส่เป็นโตเลยพี่น้อง โหรถ
เสร็จเลย ไปลงไปเลย
แบกหยากจังเลยเนี่ย
นี่ละมองวางนี่ละ
จมจมมึงรถ โอเคเนาะ
แมน
เป็นไงอาเจียงพร้อมยังเจ้า
พร้อมพร้อม
ไปยามเบ็ดครับ ยามเบ็ดช่วงสองทุ่มเนาะ
ฝน
โอ้ขี้ตมเนาะ
เปลี่ยนเปลี่ยนเปลี่ยน
ฝนตกมา สามมือติดต่อกันเลย
แมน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 
โอ้ ยังไงพี่ เขียดโอ้ จับเขียดยังจับเขียดตัวนี้ใส่เบ็ด จับเขียดจับเขียดไปเนาะ
แมน
โอ้โหขี้ตม นะเอากระป๋องเฮียก่อน กระป๋องเฮียครับ ขี้กระเดียน เห็นไหม เนี่ยเหลือปะ เนี่ยเบิดปะ
เบิดแล้วเนาะ วาย
ยังเหลืออีก
เหลือ
โอ้อึ้งอึ้ง
เอาบ่ มันคือบ่ได้วะ
เห็นบ่
เอา
เห็นนะอุ้ยเอาเพียง ติงวะ โอ้ กบน้อยตัวนี้
ได้อยู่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 
โอ้
ได้อยู่พอได้อยู่พอได้อยู่
ลองดูตัวไอ้ โอ
เป็นจังไดเนาะ
้ นี่นะครับ ไม่ต้องหาคาดอก
บ่แล้ว วายมัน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 
เอาหนึ่งเนาะ กบหน่อยครับกบหน่อย
มันไม่พอเด้อมันไม่พอเด้อ
มัดปากไหม
มันมันมัน
หมดไหม
พอได้อยู่พอได้อยู่ มันน้อยจุด พอได้พอได้พอได้พอ อืม
โอ้ตัวมันใหญ่เนาะตัวกบปีนี้เนาะมัน
อืม
กบกบฝนแรก ตั้งแต่ฝนแรกฝนแล้วเนี่ยตัวสมัยเนาะ
คนแรกคนแรกพอได้ซ้ำนี่ละ
ตัวน้อยนึงวัยรุ่น
ไม่รุนไม่รุน อืมได้ยินเสียงตุ้ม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 แม่น แม่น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 
ได้ตัวหนึ่งครับผม เอามาทีนี้
เออเดี๋ยว เออ
ไปครับผมพี่น้องครับไปต่อครับผม
ต่อต่อต่อ
นี่นี่คือปะ นี่ปะคือวะ
เอาเอาเอา
เอา
เฮ้ยว่ายยิบ
ยังไงกบน้อย
โอ้ย
โอ้
โอ้ย
มันก็จะกึด ปักแห้งแท้
ไปปากแห้งเนาะ
โอ้กบตัวน้อยเว้ย
โอ้ขี้เดียนว่าขี้เดียน
อืมเอาเอา ให้คู่กันเอา ใช่ดี
เอาอย่า ส่วนมากมีแต่กบซ้ำนี่
มีกบมีกบหน่อยครับพี่น้องครับ
กบซ้ำนี่
กบหน่อย เออใส่ได้กบเบ็ดกบไปแล้วนี่เนาะพี่
โอ้ แม่น
เออ มาดีมานี่มาเถอะ
โอ้ โอ้
ใส่ต่อใส่ต่อ
นี่ยังไม่ได้เลยยังได้เป็นกบตัว
ไปกู้เบ็ดได้กบมาสี่ตัวครับ นี่ครับ บ่ได้ปลาครับ ครับกบหน่อย สี่ตัวกบหน่อยได้บ่ใส่เจ้า
โอ้ใส่บ่จีเก็บใส่บ่เท่า
อ๋อเก็บไปสิมันบ่ได้ใส่แต่
บ่บ่มันนี่ฝนมันน้ำบ่ทันปล่อยน้ำ
โอ้ย ตอนนี้น้ำเต็มสระเลยครับปลาก็บืนเข้าสระแล้วครับตอนนี้
เขาแล้วเขาแล้วปลาเขาอะไรแล้ว
ลม ลมหนาว ลมหนาวเริ่มเข้ามาแล้ว
ขึ้น
ลมหนาวเข้ามาปลาก็จะบืนเข้าสระได้บัด
เออ
ลงห้วยลงหนอง โอ้โหน้ำครับ เขางามไหมครับ ก็จะว่าเขาคนเนี่ยจะมีผสมหลายนะ <laughs> เป็นหงก้อนก็มี <laughs> กบน้อยซี่ตัว
ได้สำเนียงเปล่า
ปากอีตู้พร้อมหมดแล้ว
ไปตู้พร้อมไปตู้พร้อมอืม
ไป
ไป
กลับบ้านกลับบ้าน อย่างงัวครับพี่น้อง <laughs> โอ้ ลำบากแค่เจ้าเนี่ย อีไม่ดีอย่างงัวเสียวะ โอ้ยมันทุกข์มันยากแค่
มาโอ้ มาใส่เบ็ดแล้ว
รถยางงัวพี่น้อง
ความว่าใหญ่ๆ
ป่าก็ว่าได้แต่รถยางงัวอีกโอ้ยเนาะ
ไม่รถจักรว่าอีก ไหน ไปโอ้ไกลแล้ว
ไปปะไกลดอกไกลๆนึง